กรผู้ให้การสนับสนุน ขอขอบพระคุณหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกในวันนี้ ปัจจุบันอุบัติภัยจากการจราจรก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในปีหนึ่งๆอย่างมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุบัติเหตุจราจรอันเนื่องมาจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและพิการ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาและเยาวชน อันเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าในการพัฒนาประเทศ แต่ต้องมาเสียชีวิตบาดเจ็บและพิการเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ และจากการวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ในประเทศไทย ของบริษัท Honda Safety Thailand จำกัด และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่า สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุคือ ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัย มีการเสพสารเสพติดมึนเมาประมาทคึกคะนอง และไม่เคารพกฎจราจรประกอบกับสภาพของรถจักรยานยนต์ไม่ปลอดภัย สิ่งเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว นอกจากอุบัติเหตุการจราจรแล้วอุบัติภัยในโรงเรียนก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน แก่เด็กและเยาวชนการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบหกชัยนาท และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอ่างทอง จึงจัดทำโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนขึ้น
เปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาแล้วก็มีการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้เราชาวอ่างทองเราเนี่ย ได้มีความปลอดภัยเผอิญนะครับ ได้มาอยู่กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งกรมนี้ มีหน้าที่อยู่อย่างเดียวครับทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เกิดความปลอดภัยอยู่ดีมีสุข นั่นคือสิ่งหนึ่งแต่ในเรื่องของการจะทำให้ประชาชนปลอดภัยอยู่ดีมีสุขนั้นคงไม่สามารถทำด้วยตัวของกรมหรือบุคลากรของกรมป้องกันโดยอย่างเดียว การที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาในเรื่องสาธารณภัยให้เกิดขึ้นได้คงต้องอยู่กับความร่วมมือของผู้ที่ใช้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นวันหนึ่งที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้นำเรื่องของความปลอดภัยทางถนน ในเรื่องของการที่จะขับขี่อย่างไรที่จะทำให้เราปลอดภัย ทราบมาว่านะครับน้องๆอยู่ที่นี่คือปวชหนึ่งนะครับหลายๆแผนกนะครับ ซึ่งแต่ละแผนกนั้นมีความสำคัญ นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกครับน้องๆอยู่ที่นี่ถึงแม้จะเป็นปวชปีหนึ่งอีกไม่กี่ปีครับ พวกน้องๆพวกเราก็จะจบออกไป เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็คงจะต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเอาไปคือความรู้นะครับ แต่ความรู้นั้นก็คงจะหาได้จากทางท่านอาจารย์ที่นั่งของพวกเรา ในเรื่องของพฤติกรรม ในเรื่องของการที่เราจะทำอย่างไรที่เราจะเอาความรู้เนี่ยไปใส่ให้กับสังคมได้ แล้วทำให้สังคมนั้นเนี่ย ปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องสร้างกัน ซึ่งทางจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดเองนะครับ ท่านก็มองดูว่า เอ๊ะ ในเมื่อเราจะต้องมีการสร้างเสริมสังคมที่แข็งแรง สังคมที่ดีเราจะทำอย่างไร นอกเหนือจากความรู้แล้วคงต้องมีการในเรื่องของทำอย่างไรที่จะให้การกระทำพฤติกรรมของเราเนี่ยมันไปคู่กันได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเช้านะครับ ผมได้แอบเห็นและก็ได้ยินได้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องๆที่ร้องเพลงชาติ น้องๆที่ร่วมทำกิจกรรม น้องๆที่ร่วมสวดมนต์ ทำนองนะครับ เสียงสนอเสียงร้องนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงชาติ เพลงสรรเสริญ รวมทั้งบทสวดมนต์ ผมฟังดูแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับเมื่อตอนผมเป็นอยู่ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ทางสถาบันทางโรงเรียนเนี่ยผมคงขอบคุณด้วย ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาหวนระลึกถึงในสภาพเก่าอีกครั้งหนึ่งว่าเออสิ่งที่เราที่เคยเกิดเมื่อครั้งเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วไม่เกิดนะ แต่ปีนี้มันทำให้เราเนี่ยทำให้เรารู้ในเรื่องของความรู้นอกเหนือจากความรู้ที่เราได้รับจากอาจารย์แล้วเนี่ยในเรื่องของการ ทำอย่างไรที่จะทำให้สภาพจิตใจเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็คงมีโอกาสได้คุยกับทางท่านอาจารย์ทั้งท่านผู้ว่าการกับรองผู้ว่าการว่ากิจกรรมของด้านสาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเราคำนึงถึงคนทุกกลุ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นทุกกลุ่มจะมีในเรื่องของความต้องการต่างกัน ถ้าเป็นเรื่องของอาชีพค้าขายนะครับเขาก็คงไม่มีเวลาที่จะมาเรียนรู้หรือในการที่จะรับรู้ว่าไอ้ตรงนั้นเตือนแล้วมันปลอดภัยไม่ปลอดภัยอย่างไรนะครับเขาคงไม่มีเวลา แต่เมื่อเกิดเมื่อเจ็บเมื่อตายแล้วนั่นแหละครับสิ่งที่เขาจะสนใจ แต่พวกเราได้เปรียบกว่าก็คือเรามีโอกาสที่ได้รับรู้เรียนรู้ก่อนล่วงหน้า